ติ๊กจำแม่นอ้อนขอคืนดี โพสต์นี้เศร้า ติ๊กเผยความในใจทำเอาชาวเน็ตถึงกับร้องขอศรราม ล่าสุด หก ตุลาคม สองห้าหกสาม ติ๊กบิ๊กบราเธอร์เผยข่าวดีจะได้เจอน้องวีจิอีกครั้งแล้ว ซึ่งได้นัดกันเป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้ช่วง สี่โมงเย็น โดยติ๊กบอกว่าพอรู้ว่าจะได้เจอลูก เจ้าตัวถึงกับเลื่อนคิวถ่ายงานออกไปก่อน เคลียร์เวลาว่างเพื่อเจอลูกสาวสุดที่รัก พร้อมเขียนข้อความลงอินสตาแกรมบอกเล่าเรื่องราวต่างๆจากใจ คล้ายเขียนไดอารี่ถึงลูกระบุว่าตอนนี้วีจิใกล้ครบกำหนดฉีดวัคซีนแล้ว หนูจะกลัวเข็มเหมือนเดิมไหมนะ วีจิจ๋าการฉีดวัคซีนเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สร้างให้หนูแข็งแรง ทุกครั้งที่เราไปฉีดวัคซีนด้วยกัน แม่จะจับมือหนูไว้แน่นๆ หนูจะได้อุ่นใจ แล้วเราก็ปลอบใจกันด้วยการกอดให้รู้ว่าแม่ยังอยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหน สักพักเดี๋ยววีจิของแม่ก็จะหายเจ็บแล้ว วัยของหนูตอนนี้ต้องหาคุณหมอฟันแล้วนะ วีจิมีฟันหลายซี่แล้ว ไม่ต้องกลัวหมอฟันนะลูก แม่เชื่อว่าคุณหมอใจดีแน่ๆ สักวันแม่จ๋าคงได้สอนหนูแปรงฟันและสอนให้หนูดูแลตัวเอง วีจิเป็นเด็กผู้หญิงต้องดูแลในแบบผู้หญิงผู้หญิง หนูจะได้พัฒนาการของร่างกายตัวเอง แม่จ๋าจะเฝ้าดูหนูอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะคะ วีจิอย่าลืมแม่นะจ๊ะ เย่เย่เย่ครั้งที่สองวันที่สิบสองเวลา สิบหกนาฬิกาเจอกันนะลูก แม่เลื่อนถ่ายงานแล้วนะ เพราะแม่อยากเจอวีจิคิดถึงวีจิมากๆ อยากกอดอยากหอมลูกเหลือเกิน แม่ไปทำงานมาเห็นกระเป๋าใบน้อยๆนี้น่ารักมาก เหมาะกับวีจิ แม่ซื้อให้ลูกนะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพร้อมทั้งเข้ามาร้องขอให้หนุ่มศรรามเปิดโอกาสให้อดีตภรรยากลับไป หรือให้อดีตภรรยาเจอลูกได้ทุกวันเหมือนเดิมก็ยังดี ชาวเน็ตนะครับได้มาคอมเมนต์ต่อว่าเมื่อไหร่จะได้กลับไปอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะ ภาวนาให้คุณติ๊กได้กลับไปเร็วๆนะคะ คุณหนุ่มให้คุณติ๊กกลับไปเถอะนะคะ เอาใจช่วยค่ะ รักค่ะ ชอบเวลาคุณติ๊กพิมพ์ข้อความลงไปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวที่เคยทำกับลูก สิ่งที่ลูกชอบต่างๆมากค่ะ อ่านแล้วดูคุณใส่ใจลูกมากๆ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่านะครับ พี่น้ำตาปริ่มกับประโยคที่ว่าวีจิอย่าลืมแม่จ๋านะ แล้วคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าพี่หนุ่มให้พี่ติ๊กกลับไปเถอะนะ สงสารหัวอกคนเป็นแม่ คงคิดถึงลูกสุดหัวใจ เป็นกำลังใจกับคุณติ๊กด้วยนะคะ คนเราจะดีหรือร้ายมันเป็นสายใย รักจากแม่และลูกที่ผูกพันอ่านแล้วน้ำตาไหลค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน